ก็ขอสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ กลับสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยกันอีกเช่นเคยและหลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำคลิปไปแล้วใช่ไหมเกี่ยวว่าเฮ้ยนักบาสเขาเปลี่ยนเสื้อกันทุกเกมเลยปะวะ ซึ่งก็ได้คำตอบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้คำตอบเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับในคลิปที่แล้วที่ผมเพิ่งลงไป และวันนี้เนี่ยครับจะมาไขข้อสงสัยอีกข้อหนึ่งครับนั่นก็คือเฮ้ยผู้เล่น NBA เนี่ยเขาเปลี่ยนรองเท้าใหม่กันทุกวันเลยหรือเปล่า หรือว่าทุกเกมที่แข่งเลยหรือเปล่านะฮะ และแน่นอนว่าคลิปนี้มีการบอกอย่างละเอียดแน่นอนครับว่าเฮ้ยเขาเล่นกันยังไงเขาใส่กันกี่วัน หรือว่าเหตุผลอะไรบ้างครับ ที่ทำให้เขาใส่วันละคู่หรือว่าครั้งหนึ่งเนี่ยก็มีการเปลี่ยนระหว่างเกมด้วยใช่ไหมบางทีที่เราเคยเห็น หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะใส่นานกว่านั้น โอเคฮะมันมีคำตอบให้หลายๆอย่างและมีหลายเหตุผลมากๆ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมฮะกระแทกไลค์กระแทก sub กระแทกแชร์เข้าไปเยอะๆครับเพื่อที่จะได้ทำคอนเทนต์แบบนี้ให้ทุกท่านได้รับชมกันต่อไปนะครับ มาฮะเรามาเข้าถึงคำถามที่เป็นคำถามเด็ดเลยดีกว่านั่นก็คือผู้เล่น NBA เนี่ยเปลี่ยนรองเท้าทุกครั้งที่เล่นเลยหรือเปล่าครับ แน่นอนครับว่าคำตอบคือ yes หรือว่าใช่นั่นเองครับ แล้วก็เรียกได้ว่ามีวงเล็บด้วยนะ ถ้าเขาต้องการครับ คือเอาง่ายๆเนี่ยจากเว็บ basketballnoise.com เนี่ยครับเขาบอกไว้ว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ใน NBA เนี่ยครับค่าเฉลี่ยนะเอาเป็นค่าเฉลี่ยก็คือใส่ 1 คู่เนี่ยต่อ 4 เกมถึง 20 เกมครับ โอ้ก็เป็นเรื่องที่พวกเราเนี่ยอาจจะช็อกกันได้นะฮะ เพราะว่าหลายๆคนในนี้นะครับก็เรียกได้ว่า คู่หนึ่งเนี่ยอาจจะใส่เป็นปีนึกภาพออกปะแบบโอ้คู่นี้ 4,000 เอ๊ใช้สัก1ปีดีกว่า <laughs> ผมว่าหลายๆคนอาจจะมีงั้นแต่มันไม่ใช่สำหรับนักบาส NBA ครับ เพราะว่าเขาใช้คู่หนึ่งเพียงแค่ 4-20 เกมเท่านั้น แล้วก็มีน้อยถึงน้อยมากๆเลยครับ ที่เรียกว่าใช้คู่นั้นไปจนสึกหรอหรือว่าแบบใช้จนไม่ไหวแล้วนะครับ มันมีน้อยมากๆจริงๆ ซึ่งก็นั่นแหละฮะมันแตกต่างจากเรา แล้วมันก็อาจจะมีคำถามขึ้นอีกว่าอ้าวแล้วเขาไม่ burn ยางหน่อยหรอให้แบบมันนุ่มหรือว่าแอร์ที่เราใส่เนี่ยที่เราบอกว่าเฮ้ยใส่สักประมาณ 4-5 ครั้งเนี่ยมันถึงจะนุ่มแบบโอ้นุ่มกับเท้าดีจริงๆเลย หรือว่าแบบ cushion ต่างๆที่มันจะเข้าเท้าเมื่อผ่านไปแล้วประมาณแบบครึ่งเดือนที่เราไปเล่นอะไรเงี้ยเดี๋ยววันนี้เราลองมาดูกันนะว่าไอความรู้สึกของนักบาสแต่ละคนเนี่ยที่เขาเล่นอยู่ใน NBA เขารู้สึกกันยังไงนะครับ ทีนี้เรามาถึงคำถามอีกคำถามหนึ่งที่น่าสนใจกันก่อนละกันว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงต้องเปลี่ยนรองเท้าฮะเอาง่ายๆทีนี้เรามาจัดอันดับ tier กันก่อน tier แรกเนี่ยก็คือไอ้พวกที่มีรองเท้าของตัวเองหรือว่าระดับแรกระดับสูงของผู้เล่น NBA เนี่ยง่ายๆครับพวกซูเปอร์สตาร์อย่าง Lebron KD Curry Kyrie Giannis อะไรพวกนี้ใช่ไหมซึ่งแน่นอนครับว่าการที่เขาเปลี่ยนรองเท้าทุกนัดเนี่ยมันคืออะไร คนที่เป็นแฟน sneaker น่าจะเข้าใจดีครับว่ามันจะมีรุ่นต่างๆ ใช่ไหมแบบวันคริสต์มาสอย่างเงี้ยวันแบบว่า 4 July ใช่ไหมวันชาติของเขาหรือว่าอีกหลายวันครับหรือว่าอีกหลายแบบ ซึ่งอาจจะมีแบบบางทีมันเป็นแบบว่าเฮ้ยสีแบบน้องชายพี่ชายสีวันนู้นสีวันนี้เยอะแยะไปหมดเนี่ยแหละครับคืออีกหนึ่งสิ่งฮะคืออีกหนึ่งสิ่งที่ว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนรองเท้าครับเพราะว่ามันขายได้นึกภาพออกไหมแบบพอคุณออกอ่ะเคอรี่28 มาเนี่ยอาจจะมีสัก 4-5 คอลเลกชันโอ้โห ยอดขายคุณเพิ่มขึ้นเนี่ยฮะ คุณอย่าลืม เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยเรียกได้ว่าการตลาดมันสูงมากๆ แล้วมันก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับที่ว่าทำไมเขาถึงต้องสร้างไอ้พวกนี้ขึ้นมา แล้วทำไมนักบาสเนี่ยต้องเปลี่ยนรองเท้าตลอดนึกภาพออกไหม แล้วความที่ต้องใส่อย่างเงี้ยตลอดอ่ะก็เป็น tier down ลงมาอย่างแบบพวก Karl Towns Corey Simon อะไรซึ่งมันจะเป็นประมาณนี้นะ ซึ่ง การตลาดเนี่ยมันก็จะเล็กลงหน่อย แต่ว่ามันก็มีผู้เล่นอีกแบบหนึ่งฮะที่เรียกได้ว่าอ่ะอยู่อันนี้ยังอยู่ในเวอร์ชั่นการตลาดอยู่นะ ที่เรียกได้ว่าผมไม่ยึดติดกับแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งนึกภาพออกว่าไม่ยึดติดกับแบรนด์ เพราะว่าอะไรฮะ ดูตัวอย่างอย่างไมค์คอนลี่ครับทางด้านของไมค์คอนลี่เนี่ยเรียกได้ว่าผมไม่ยึดติดครับ ใครจ้างให้ผมใส่ผมใส่หมดนึกภาพออกว่าแบบว่า 5 เกมเนี้ยอ่ะผมใส่ของ Under Armour อีก 6 เกมผมใส่ของ Nike อีก 8 เกมผมใส่ของ Adidas นั่นแหละฮะ ก็เป็นวิธีเรียกเงินอีกแบบหนึ่งเหมือนกันครับ ของนัก Basketball เนาะที่เอาว่ากูไม่ยึดติดกับแบรนด์ แต่ว่ากูก็ได้เงินมาตลอดตลอดเนี่ยครับก็เป็นเรื่องที่ผมเพิ่งจะรู้วันนี้เหมือนกันนะ ในตอนที่เล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยแหละ อ่ะทีนี้เราพูดถึงเรื่อง Marketing ไปแล้วถูกปะแล้วทีนี้มันมีอีกข้อมูลหนึ่งครับที่เรียกว่าน่าสนใจไม่แพ้กันนะ ซึ่งมาจากทางด้าน Denver Nuggets Kit Manager เหมือนเดิมเลยฮะ ซึ่ง Kit Manager เนี่ยผมว่านอกจากจะเสื้อแล้วเนี่ยรองเท้าก็น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะสำหรับที่ Kit Manager ต้องดูแลในนั้นครับ เพราะว่าเขาบอกว่าใน 82 เกมเนี่ยที่ทางด้านผู้เล่น NBA เล่นนะครับ จะมีถึงประมาณ 50 คู่ด้วยกันที่เขาใส่ นั่นก็แปลว่า 1 เกมครึ่งเนี่ยทางด้านนักบาส NBA จะใส่ 1 คู่ครับ แล้วคำถามว่าทำไมมันต้องเปลี่ยนบ่อยขนาดนั้นวะ คือจริงๆมันมีหลากหลายแบบครับ อย่างแรกก็คือ Marketing ที่ผมบอกไปแล้วในตอนแรกใช่ไหม ทีนี้มาดูอีกคำถามหนึ่งครับ ไม่ใช่อีกคำถามสิ ผมขออภัย อีกคำตอบหนึ่งนั่นก็คือ ผู้เล่นบอกว่า เฮ้ย มันรู้สึกดีมากๆครับ มันรู้สึกว่า pure แล้วแบบว่า มันรู้สึกสบายเท้ามากๆ เมื่อได้ใส่คู่ใหม่แล้ว มันเป็นคู่ที่perfect ที่สุด ทุกคนนึกภาพออกไหมว่า เฮ้ย มัน grip แบบพวกยึดติดเท้าอ่ะ มันดีที่สุดแบบมันยังไม่โดน burn อะไรเลย เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับนักบาสที่ต้องการครับ เพราะว่าต้องมีทั้ง cross over มีทั้งการตัดต่างๆ มีทั้งการเบรกเพื่อตัว defense ถูกไหมในหลายอย่างครับ เขาเชื่อว่าในรองเท้าคู่ใหม่เนี่ย มันสามารถมีประสิทธิภาพได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับ อันนี้คืออีกส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งครับก็คือ การทำ marketing ให้ตัวเองหรือว่าการช่วยการกุศลนั่นเองครับ อย่างที่ใครหลายๆคนเคยเห็นนะว่าแบบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยอย่างจามาเมเร่เนี่ยก็ชอบเซ็นรองเท้าใช่ป่ะแล้วก็เอาไปให้เด็กๆ หรือว่าแบบจะมีการถามว่าเฮ้ยพรุ่งนี้อยากให้ฉันใส่รองเท้าแบบไหน หรือว่าจะมีแบบว่าใส่รองเท้าเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ถอดเลยแล้วก็โยนไปให้เด็กๆที่อยู่บน stand อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นการใส่รองเท้าเสร็จแล้วก็เอาไป charity ฮะหรือว่าเอาไปทำการกุศล มีการประมูลอะไรต่างๆเกิดขึ้น แล้วไอ้พวกนี้นะฮะมันก็จะกลับคืนสู่สังคมเว้ยเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นว่าเฮ้ยเงินมันมีการหมุนเวียนในนี้โอเค บางผู้เล่นอาจจะบอกว่าฉันต้องการสภาพใหม่ที่สุดเพื่อให้มัน work มากที่สุด บางคนบอกว่าเฮ้ยอ่ะขอ burn สักหน่อยสักประมาณ 20 เกม บางคนบอกว่าเนี่ยแหละ marketing เขาบอกมาฉันก็ต้องใส่เหมือนกัน หรือว่าจะเป็นให้ charity หรือว่าจะสร้าง marketing หรือว่าสร้างภาพลักษณ์ดีๆ ให้กับตัวเอง เนี่ยแหละครับมันคือเหตุผลที่มากมายหลายอย่างมากๆจริงๆว่าเฮ้ยทำไมผู้เล่น NBA เนี่ยถึงเลือกที่จะใส่รองเท้าแบบแป๊บๆเปลี่ยนอีกแล้วแป๊บๆเปลี่ยนอีกแล้วเนี่ยแหละครับคือเหตุผลมากมายก่ายกองเหล่านี้นะครับ และมาถึงคำถามสุดท้ายนะที่น่าสงสัยพอสมควรครับ และผมก็เป็นอีกคนหนึ่งในนั้นที่สงสัยมากๆเลยครับว่าเฮ้ยกับการที่ผู้เล่นใส่รองเท้าเนี่ยมันจะมีผู้เล่นคนไหนบ้างนะครับที่ไปใส่แบบว่า signature shoe ของคนอื่น หรือว่าไปใส่รองเท้าที่แบบซื้อตามช็อปถูกไหมมันก็ต้องมีบ้างแหละนะฮะแต่ว่าสิ่งที่มันพิเศษมากที่สุดคืออะไรฮะสิ่งที่มันพิเศษมากที่สุดสำหรับรองเท้าของคนหนึ่งคนใน NBA เนี่ยครับคือเขาจะเข้า Science Labs เลยนะแบบไปตรวจดูเท้าเลยว่าอันไหนมันใส่ comfortable หรือว่าสบายที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นไอ้รองเท้าที่ผลิตออกมาแบบ mass mass product เนี่ยเพื่อให้เรามาใส่เนี่ยจำไว้นะครับว่ามันอาจจะไม่เหมือนก็ได้นะไอ้พื้นรองเท้าอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่เหมือนกับที่นักบาสใส่ก็ได้อย่างทางด้านของ Stephen Curry ใช่ไหมก็เรารู้แหละว่ารูปรองเท้าอ่ะรูปเท้าของเราเนี่ยมันอาจจะคล้ายๆสเตฟแต่ว่าพื้นข้างในอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่เหมือนกันเลยนะครับอันนี้เราต้องรู้ไว้เหมือนกันว่าเฮ้ยทางด้านนักกีฬาเนี่ยครับไม่ได้ใส่รองเท้าที่เหมือนเรานะฮะเพราะว่าบางทีเนี่ยไอ้บางคนเท้าแบนบางคนแบบว่าเท้าใหญ่เท้าหนาอะไรอย่างเงี้ยนึกภาพออกไหมอย่างแรกเลยก็ต้องหารองเท้าเนี่ยที่มันเหมาะสมกับเราอย่างแรกเลยถูกปะทีนี้นักบาสก็เป็นเหมือนกันครับไอ้พวกที่เป็น mass product ทั้งหลายเนี่ยก็คือให้คนธรรมดาอย่างพวกเราใส่แหละครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยต้องเข้าถึง Science Labs กันเลยนะว่าเฮ้ยรองเท้าคุณจะเป็นยังไงเพราะว่าเท้าแต่ละคนมันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นลองนึกภาพครับว่าเด็กคนหนึ่งหรือว่าคนคนหนึ่งเนี่ยที่ได้รองเท้าจากนักกีฬาไปน่าจะสัมผัสได้ชัดเจนครับว่าความรู้สึกที่ใส่รองเท้าของนักกีฬาคนนั้นจริงๆเนี่ยกับแม้ว่าจะเป็นแบรนด์หรือว่ารุ่นเดียวกันกับที่เราซื้อมาจากช็อปมันแตกต่างกันพอสมควรเลยครับ และสุดท้ายนี้ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ใน NBA เนี่ยอาจจะต้องเข้าถึง Sport Science Lab นะ เพื่อที่จะสร้างรองเท้าเป็นของตัวเองให้comfort ที่สุด แต่ว่ามันก็ยังมีอีกหลายคนครับ ที่เรียกได้ว่าก็อาจจะต้องไปซื้อจากช็อปบ้าง หรือว่าไม่มีสปอนเซอร์บ้างนะครับ นั่นแหละฮะก็เป็นเรื่องปกติเนาะอย่างที่ผมได้พูดไปเรื่องแรกเลยก็เรื่องระดับของผู้เล่นเนี่ยแหละที่มีรองเท้าเป็นของตัวเองอยู่แล้ว หรือว่าจะมาเป็นผู้เล่นล่างสุดอย่าง rookie หรือว่าแบบพวก role player ที่ก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรมากมายนะฮะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะแล้วแต่ความดังยถากรรมแล้วก็ฝีมือการเล่นของตัวเองด้วย เพราะว่าบางคนเนี่ยก็ยังออกมาบอกเลยว่าเฮ้ยพอผมใส่ไป 2-3 ครั้งแล้วเนี่ยมันก็เริ่มรู้สึกว่ามันไม่ comfortable หรือว่ามันไม่นุ่มสบายแล้ว ก็เพราะนั่นแหละฮะอย่างที่ผมบอกว่ามันมีหลายครั้งครับที่แม้ว่ารองเท้าจะเหมือนกัน แต่ว่าข้างในเนี่ยมันแตกต่างกันนั่นเองนะฮะไม่ใช่ว่าผู้เล่น NBA ทุกคนนะจะได้ใส่รองเท้าที่มันดีมากๆไปซะหมดเนี่ยแหละฮะคือข้อมูลที่ผมเอามาฝากกันนะ ก็วันนี้ก็ได้รู้เยอะขึ้นมากพอสมควรนะแล้วก็น่าจะไขข้อข้องใจสำหรับใครหลาย ๆ คนที่เฮ้ยสรุปแล้วเขาเปลี่ยนกันทุกวันจริง ๆ หรือเปล่านะครับ เอาล่ะฮะวันนี้ก็น่าจะหมดไปเพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฮะกดไลค์กด sub กดแชร์ให้ผมด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อ ๆ ไปนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ